หลังจากที่อาจารย์ได้ทราบถึงการแปลงไฟล์ Microsoft PowerPoint และ Microsoft Word แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำการแปลงไฟล์จาก Microsoft Excel ให้ไปอยู่ในรูปแบบของไฟล์ pdf ซึ่งก็จะมีวิธีการแปลงไฟล์ในรูปแบบที่คล้ายกันกับ Microsoft Word โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ให้อาจารย์เปิดไฟล์ Microsoft Excel ที่ต้องการขึ้นมา แล้วไปในส่วนของเมนูแฟ้ม เลือกบันทึกเป็น ในส่วนของชนิดของแฟ้มนะคะ ให้อาจารย์เลือกให้อยู่ในรูปแบบของไฟล์ pdf ค่ะ หรือในกรณีที่อาจารย์ใช้ Microsoft Office ที่มีเวอร์ชันต่ำกว่าเวอร์ชัน สองพันเจ็ด นะคะ ให้อาจารย์เลือกเป็นแบบ Single File Web Page หรือ เอ็ม เอช ที ค่ะ เมื่ออาจารย์เลือกชนิดของแฟ้มได้แล้วนะคะ ให้อาจารย์คลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ